เมื่อได้ยินชื่อวัดต้องบอกเลยว่าหมดทุกข์คลายความเศร้าหมองแน่นอน เพราะวัดนี้มีชื่อว่าวัดส่างโศก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะแบบครบทุกแขนง ตั้งแต่พ่อปู่ฤาษี พระมหามุนี พระธาตุ เทพจีน เทพอินเดีย และมีพระเจ้าอาวาสคอยนั่งเจิมหน้าผากให้กับประชาชนที่เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดด้วย ในเรื่องของที่ตั้งนั้น วัดส่างโศก ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่แปด ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ สามงาน หกสิบ ตารางวา พื้นที่ตั้งวัดเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง การคมนาคมสะดวกทั้งทางน้ำและทางบก มีถนนเข้าถึงวัดแต่ซอยทางเข้าค่อนข้างที่จะลึกแนะนำว่าควรจะมีรถส่วนตัวขับเข้ามาเองน่าจะสะดวกกว่า เพราะบริเวณวัดจะพอมีที่จอดมากพอสมควร สามารถลอดพ่อปู่ฤาษีเพื่อความสิริมงคล ในส่วนของประวัติของวัดส่างโศก ต้องบอกว่าวัดนี้เป็นวัดมอญโบราณ สร้างขึ้นมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้สมบูรณ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ แต่ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดมอญสมัยก่อนอาจจะเรียกว่าวัดปากอ่าว เพราะอยู่ใกล้คลองมอญตามที่ปรากฏในระหว่างที่ดิน และบริเวณนี้มีชาวมอญอาศัยอยู่มาก แต่จากการบอกเล่าสืบต่อกันมาจากชาวบ้านบ้างก็ว่า ชื่อวัดอัฏฐวราราม เพราะมีกุฏิแปดหลัง บ้างก็เรียกว่าวัดอัศวราราม เพราะวัดนี้เป็นวัดที่ตั้งกองม้าของพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อมาภายหลังได้รับการเปลี่ยนแปลงนามวัดใหม่ โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ สมเด็จพระสังฆราชในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นวัดเตรงลม หรือวัดทะเลลม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปลี่ยนนามใหม่เป็นวัดโพธิ์ทอง ครั้งถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จนในที่สุดทางราชการได้เปลี่ยนนามวัดเสียใหม่เป็นวัดส่างโศก เพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของพระองค์หญิงโศกสว่าง พระราชธิดาในสมเด็จพระปิ่นเกล้า ปัจจุบันวัดส่างโศกก็กำลังปฏิสังขรณ์วัดและบริเวณรอบๆบรรยากาศค่อนข้างดี ลมถ่ายเท แต่อากาศก็ร้อนจัดหากมีแดดก็ยังมีกลิ่นลมทะเลพัดมาด้วย เมื่อไปถึงทางคนดูแลวัดเราก็จะแนะนำให้เดินเข้ามาแล้วก็ไปจุดธูปไหว้พระด้านหลังจะมีพระพุทธรูปกราบไหว้แปะทองคำเปลวแล้วก็อธิษฐานขอพรกันด้วย ส่วนบริเวณนี้จะเป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุให้สวดนะโมสามจบแล้วนำมือแตะบนเพดานที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เดินวนอย่างเงี้ยสามรอบขอพรซ้ำข้อเดียวที่เราเคยขอ